ขอขอบคุณออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ เดี๋ยวจะมาป้อนให้น้องใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นขอบคุณค่ะก่อน จ้าก่อน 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 ทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อน อ้าว เสียงหาย ตื่นเต้นรถสิบล้อมาค่ะ สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้า <laughs> ตื่นเต้นรถสิบล้อนะคะ รถสิบล้อมารับเพื่อน เพื่อนย้ายปาง จ้าสวย จ้าสวย เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหนเนี่ย คนสวยเสียงหาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้กระวนกระวาย เดี๋ยวเอาให้ใบเฟิร์นกินก่อน จัดป้อนให้แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณออเดอร์จากคุณแม่แอนนา แล้วก็คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ญาริน คุณแม่ปริมนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้น้องใบเฟิร์นในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณแม่ๆมากๆเลยที่สนับสนุนผลไม้ให้น้องใบเฟิร์นได้กินหลังเลิกงานนะคะ เขี่ยใหญ่เลย เขี่ยหาข้าวโพด วันนี้ก็จะมีเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ หืม ปลายมอยอย่าต่อย แล้วเป้าลือกระดึก อืม ทางนู้นก็จะขนช้างนะคะ ย้ายปางนะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะ น้องพูนทรัพย์ เฟิร์นก็เลยตื่นเต้นรถสิบล้อนะคะ <laughs> กระวนกระวายใหญ่เลย กินดีๆ หกเต็มพื้นเลย กระจุยกระจายหมดเลย นู่นปางเราเวลาจะมีใครไปไหนก็ <laughs> ควานช้างเต็มเลย ส่งช้างขึ้นรถ อาจจะขึ้นรถง่ายอยู่มั้ง ตอนมาก็ขึ้นมาสองเชือกกับใบเฟิร์น ผู้ใหญ่ต้องรับรู้งานนี้ <laughs> ผู้ใหญ่รับรู้ทุกงาน <laughs> ผู้ใหญ่บ้าน แต่งตั้งให้ แต่งตั้งให้นะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้าน ใครเข้าออกรู้หมด <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้แม่คอนก็ขอปิดคลิปเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจช่องพังประกายแก้วของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็กราบขอบคุณ คุณแม่ญาริน คุณแม่ปริม แล้วก็คุณแม่แอนนามากๆเลยนะคะ ไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ